พิกัดยา จุลพิกัดต่างกันที่สี การบูรทั้งสอง การบูรดำ การบูรขาว กะเพราทั้งสอง กะเพราแดง กะเพราขาว กระดูกไก่ทั้งสอง กระดูกไก่ดำ กระดูกไก่ขาว กระวานทั้งสอง กระวานดำ กระวานขาว หัวกระดาษทั้งสอง หัวกระดาษแดง หัวกระดาษขาว ต้นก้างปลาทั้งสอง ต้นก้างปลาแดง ต้นก้างปลาขาว กำมะถันทั้งสอง กำมะถันแดง กำมะถันเหลือง ขี้กาทั้งสอง ขี้กาแดง ขี้กาขาว ขอบชะนางทั้งสอง ขอบชะนางแดง ขอบชะนางขาว แคทั้งสอง แคแดง แคขาว จันทั้งสอง จันแดง จันขาว เจตมูลเพลิงทั้งสอง เจตมูลเพลิงแดง เจตมูลเพลิงขาว เทียนทั้งสอง เทียนแดง เทียนขาว บัวหลวงทั้งสอง บัวหลวงแดง บัวหลวงขาว ผักเป็ดทั้งสอง ผักเป็ดแดง ผักเป็ดขาว ผักแพวทั้งสอง ผักแพวแดง ผักแพวขาว ฝ้ายทั้งสอง ฝ้ายแดง ฝ้ายขาว พริกไทยทั้งสอง พริกไทยดำ พริกไทยขาว เถามวกทั้งสอง เถามวกแดง เถามวกขาว ละหุ่งทั้งสอง ละหุ่งแดง ละหุ่งขาว สัตบงกชทั้งสอง สัตบงกชแดง สัตบงกชขาว หางไหลทั้งสอง หางไหลแดง หางไหลขาว ดำขาวมี การบูร ดำขาว กระดูกไก่ ดำขาว กระวาน ดำขาว พริกไทย ดำขาว แดงเหลืองมีกำมะถันแดงเหลือง สีแดงขาวมีกะเพรา หัวกระดาษ ต้นก้างปลา ขี้กา ขอบชะนาง แค จัน เจตมูลเพลิง เทียน บัวหลวง ผักเป็ด ผักแพว ฝ้าย เถามวก ละหุ่ง สัตบงกช หางไหล